สวัสดีท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพร ชุมชนหมู่ที่ 1 ตำบลหนองไม้กอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร จะพาพี่น้องแฟนคลับ FC มารู้จักกับสมุนไพรอีกหนึ่งรายการครับ สมุนไพรตัวนี้เป็นแบบนี้เขาเรียกว่า สมุนไพรแก้ไข ปัญหาอาการคนที่นอนกรน ครับใครที่นอนกรนเสียงดังเหมือนเรือเมเรือไฟ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เวลานอนกับใครนี่ลำบากมากคนนอนกรนเสียงดัง วันนี้ผมมีสมุนไพรอีจูเลาะครับ อีจูเลาะนี้เป็นสมุนไพรจากสาธารณรัฐประชาชนลาว หรือสปปลาวนั่นเอง ตัวนี้พี่น้องครับ บ้าน แถวฝั่ง ประเทศเราก็คือประเทศไทยจะเรียกว่า มะกอกดอนเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นอ้าปากอย่างนี้นะครับเวลาเราแช่น้ำปากจะหุบ วิธีการรับประทานเพื่อแก้ไขปัญหาอาการคนนอนกรน นะครับ1ห่อจะมี3ชุดนะครับเนี่ย1 2 3ชุดอย่างนี้นะครับ1ชุดให้แช่น้ำได้4คืน คืนละ1ชั่วโมงนะครับให้พี่น้องเอาอีจูเลาะอย่างนี้นะครับ ใส่แก้ว พอใส่แก้วปุ๊บเราเทน้ำให้เกือบเต็มนะครับ แล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้1ชั่วโมงอย่างท่านนอน3ทุ่ม ให้แช่กินก่อนนอน นอน3ทุ่มให้แช่ตอน2ทุ่ม นะครับแช่ไว้1ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งก็ได้และกินน้ำให้หมดพอกินน้ำหมดแล้วอีจูเลาะก็ไว้อย่างนี้แหละแล้วพอคืนที่2ก็แช่อีก1ชั่วโมง คืนที่3คืนที่4พอครบ4คืนแล้ว เราก็เอาอีจูเลาะออกทิ้งได้เลยนะครับพอทิ้งแล้วก็เอาชุดที่2นี่นะครับเอามาใส่ต่อแล้วก็แช่คืนที่5คืนที่6คืนที่7คืนที่8จนครบ3ชุด12คืน ให้สังเกตดูอาการนะครับตั้งแต่7วันไปแล้ว อาการนอนกรนที่เสียงดังเหมือนเรือเมเรือไฟ เสียงก็จะค่อยลงเบาลง ถามพี่น้องพี่น้องจะถามผมว่าได้ผลไหม ผมอยากจะบอกว่าได้ผลแน่นอนแต่1ชุด อาจจะไม่หายเลยครับ บางคนก็อาจจะหายเลยจากอาการนอนกรนที่เสียงดังบางคนไม่หายแต่เสียงที่ดัง ก็จะค่อยลงมานะมีคนเนี่ยสั่ง5ชุดเลยนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยกรนกันทั้งบ้าน เอาไปรับประทานแก้ไขปัญหาอาการคนนอนกรนยังไงฝากพี่น้องเอาไว้กับสมุนไพรอีจูเลาะ ของดีจากสาธารณรัฐประชาชนลาววันนี้พี่น้องใครที่นอนกรนแฟนคลับ FC เมื่อดูแล้วช่วยกันแชร์บอกต่อให้พี่น้องเราหรือเพื่อนใครที่นอนกรนก็เอาไปแก้ปัญหาอาการคนนอนกรนได้อย่างแน่นอนวันนี้โก้กำแพงเพชรขอฝากสมุนไพรอีจูเลาะหรือมะกอกดอนแก้ไขปัญหาอาการคนนอนกรนเอาไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้ามีสมุนไพรอะไรดีๆจะนำมาฝากให้กับพี่น้องแฟนคลับ FC ได้ดูกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้โก้กำแพงเพชร สวัสดีครับ